ไหม
ทำไมฟุตบอลต้องใช้ลูกหนังฮะ
เคยใช้ลูกนิมิตแล้วครับมันหนัก อ่าฮะ
น้ำตาจะไหล
น้ำตาสีไหล
ทำไมผู้รักษาประตูต้องสวมถุงมือ
ถ้าใส่ถุงยางมือจะเป็นอย่างนี้ โอ้ย
ทำไมสนามฟุตบอลต้องเป็นสี่เหลี่ยมฮะ
เคยเป็นวงลีแล้วฮะเตะไม่ได้ อ่านะฮะ
ให้ไปที่อะไรนะสิงห์อะไรนะ
ไปนู่นอีกแล้วเหรอ
ไปแฟนคลับสิงห์ครับเพราะตอนนี้สิงห์กำลังเตะอยู่
ครับผม
อะไรนะลูก ให้ทำอะไร
พระอาจารย์ฮะทำไมพระถึงต้องอุ้มบาตร
อ่ะ
ฮะ
เออมันจะได้สะดวกในการไปบิณฑบาต
เปล่าครับเคยอุ้มหมาแล้วคนวิ่งหนี
อ๋อพระพระอุ้มหมาไม่ใช่อุ้มแมวเลยบอ
<laughs> แมน
อันปอบเลยบอ
อาจารย์ครับช่วยส่งจดหมายไปหายมทูตด้วยบอกว่าคดีนี้ขออุทธรณ์
ครับ
ฮะ เจ้าว่าท่านเหรอ